จำเรื่องที่คุยกันได้ใช่ไหมจ๊ะป้า
จำได้ ฉันน่ะเป็นแม่ของแม่หนู ชื่อสีผ่องฐานะยากจน เลยต้องเอาลูกมาขาย
ดีมากจ้ะ เรื่องค่าตัวฉันเนี่ยป้าก็เรียกได้เต็มที่นะ ได้มาเท่าไหร่ป้าก็เอาไปให้หมด รวมถึงเงินที่ฉันจะให้ป้าอีก แล้วป้าก็ต้องหนีไปให้ไกลที่สุด เข้าใจนะจ๊ะป้า
เข้าใจฉันเข้าใจแล้วจ้า
ไปกันเถอะจ้ะป้า
เฮ้อ ความจริงอยู่ที่บ้านด้วยกันก็ได้ ทำไมต้องมาอยู่ท้ายสวนให้มันลำบากเรา
ไม่ลำบากหรอกพ่อ ฉันอยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากพบปะใคร
เดี๋ยวแม่จะไปจัดสำรับให้นะ
จ้ะ
นี่ตกลงแกจะขายลูกขาดเลยหรือ
เจ้าค่ะ ขืนเอามันไว้ก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงให้มันมีความสุขได้ พ่อมันก็เจ็บปวดออดแอด หายไม่หายก็มีค่าเท่ากัน ถ้าได้เงินไปก็จะได้มีเงินไปรักษาให้ชีวิตยืนยาวเจ้าค่ะ
อืม แม่ลูกกันนะตัดกันไม่ขาดหรอกนะ ถ้าคิดถึงกันเมื่อไหร่ก็มาเยี่ยมได้ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ถ้าแกไม่คิดถึงลูกลูกก็อาจจะคิดถึงแกก็ได้ มาได้ตลอดเวลาฉันอนุญาต
เจ้าพระคุณเอ้ยสมแล้วเจ้าค่ะ ที่มีคนกล่าวขานถึงท่าน ว่าท่านน่ะน่าสรรเสริญ เป็นพระคุณแก่ผู้ยากไร้จริงๆเจ้าค่ะ
เอาละเอาละ แล้วแกจะเอาเงินเท่าไหร่ล่ะ
ห้าช่างเจ้าค่ะ
ได้ ไอ้มา ไปเบิกเงินกับคุณนายมาสักห้าช่างสิ อืม และเองมีชื่ออะไรหรือ
สีผ่องเจ้าค่ะ
สีผ่องเหรอ เออ
ขออภัยเจ้าค่ะ บ่าวเห็นว่าคุณท่านเหนื่อยจากงาน บ่าวก็เลยอยากจะช่วย แต่ว่า
อืม
ถ้าคุณท่านไม่ชอบ บ่าวก็จะไม่ทำอีกเจ้าค่ะ
โอ้โห ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ข้ากลัวคนอื่นเขาไม่เห็นเข้า มันจะไม่เหมาะไม่ควรเท่านั้นเอง
ถ้าเช่นนั้นบ่าวจะดูให้ดีก่อนว่ามีใครอยู่หรือไม่ บ่าวจึงจะมารับใช้คุณท่าน
เดี๋ยวก่อนแม่สีผ่อง สีพอง เจ้ามาอยู่กับข้ากี่เดือนแล้ว
สองเดือนแล้วเจ้าค่ะ
อืม อันนี้ไหม เจ้ารู้ไหม เจ้ามาอยู่กับข้าทำให้ข้ามีความสุขมาก เจ้าปฏิบัติข้าอย่างที่ไม่มีใครปฏิบัติข้ามาก่อนเลย อาหารการกินก็ถูกปากข้ามาก
แล้วคุณนายปฏิบัติไม่ดีเหรือเจ้าคะ
สู้เจ้าไม่ได้หรอก เสียดายนะ สักวันเจ้าจะต้องออกเรือนไปจากข้า
สีผ่องเป็นทาสน้ำเงินคุณท่าน แล้วสีผ่องมีโอกาสที่จะออกเรือนด้วยเหรอเจ้าคะ
ทำไมล่ะ
สีผ่องเป็นทาส ออกเรือนไปก็คงจะไม่พ้นพวกทาสด้วยกัน มีลูกก็คงจะเป็นพวกลูกคอก สีผ่องอยู่คนเดียว พึ่งใบบุญคุณท่านดีกว่าเจ้าค่ะ
อันตัณหา พาลง ลงนรก ใจสกปรกผิดมนุษย์ สุดอย่าง หา ไรศีลธรรมไรน้ำใจ ไรเมตตา บ่วงตัณหา พามืดมิด ปิดเนื้อกมล
ถ้าเจ้าจะมีผัวที่มียศถาบรรดาศักดิ์และร่ำรวย เจ้าจะพอใจไหม ทำไมเจ้าไม่ตอบข้า
สีผ่องไม่อยากตอบในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เจ้าค่ะ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ ข้านี่แหละจะทำให้เป็นไปได้ ข้าจะให้เจ้าเนี่ย พ้นจากความเป็นทาส ข้าไม่เคยได้ใครในบ้านเป็นเมียเลยสักคนหนึ่ง แต่เจ้าเป็นหญิงแรก ที่ข้าจะยกย่องให้เจ้าเป็นเมีย เจ้าจะพอใจหรือไม่ จะยินยอมหรือไม่
ถ้าเป็นความประสงค์ของพระคุณท่าน มีหรือ สีผ่องจะกล้าปฏิเสธ
ข้าจะไม่ขืนใจใคร ถ้าไม่เต็มใจก็ไม่เป็นไรนะ
แล้วสีผ่องจะตอบพระคุณท่านเช่นใด สีผ่องอาย
ดี อย่างนี้ข้าชอบ
แกแน่ใจแล้วเหรอไอ้ปีก
บ่าวเห็นมันเข้าไปตั้งนานสองนานแล้วนะเจ้าคะ
แล้วทำไมแกไม่รีบบอกฉัน
บ่าวก็ต้องดูให้แน่ใจก่อนสิเจ้าคะถ้าพลาดไปอ่ะท่านเจ้าเมืองก็ฆ่าบ่าวตายสิเจ้าคะ
ออกหลวง ออกหลวงเปิดประตูบัดนี้นี้ ออกหลวง
นั่น นั่นเสียงคุณเวียนสีพอง บ้านแตกแน่เลย
จะกลัวทำไมเหรอเจ้าคะ คุณท่านเป็นถึงเจ้าเมือง และที่สำคัญเนี่ย คุณท่านก็จะยกย่องสีผ่องเป็นเมียอยู่แล้ว
ออกหลวงเปิดประตู
แล้ว แล้วทำไงดีอะฮะ ฮะ
เดี๋ยวสีผ่องจัดการเองเจ้าค่ะ
ทำไงดี
ออกหลวง ถ้าท่านไม่ออกมาเดี๋ยวนี้แล้วก็ข้าจะให้บ่าวไพ่พังเข้าไปนะ
เอ้ยคุณเวียน
อีสีผ่อง เอ็งเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงฮะอีแท้
อย่านะ คุณเวียน
นี่มันเรื่องอันใดฮะ บอกมานะบอกมา
เออ คุณเวียนอย่าเอะอะไปสิ นี่ ไม่มีอะไรหรอกนะ
จะปิดบังทำไมล่ะเจ้าคะ บอกเมียคุณท่านไปสิเจ้าคะว่าจะยกย่องอีฉันเนี่ยเป็นเมียอีกคน
จริงเหรอ ท่านออกหลวง
เออเออก็ทำนองนั้นละจ้ะกำลังเจรจากันอยู่จ้ะ
โอ๊ยน่าเกลียดทุเรศ ไม่อายผีสางเทวดาบ้างเลยด้วย
ทำไมต้องอายด้วยล่ะเจ้าคะไอ้ของพันเนี้ยใครๆก็ชอบเป็นถึงออกหลวงเนื้อหอมจะตายไป ยังไงก็ต้องผัดเวรกันนะเจ้าคะ
ออกหลวง ท่านไม่แก่ปูนนี้แล้วจะมาเสียคนตอนนี้หรือ
ดูพูดเข้า ออกหลวงมีเมียแก่ๆอยู่เพียงคนเดียวจะมีเมียสาวๆอย่างอีฉันบ้างเนี่ยจะกระไรไปเจ้าคะคุณนายน่ะแก่แล้วจะกักขังผัวไปถึงไหน
อย่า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 หยุดนะ
ฟังมันฟังมันพูดก็เพราะออกหลวงอะลดตัวลงไปเสวนากับท่าในเรือนเบี้ย มันก็เลยกำเริบขนาดนี้ เล่นกับหมา หมาเลียปากงามหน้าไหมล่ะ
คุณเวียนเอาเถอะเอาเถอะนะ นี่ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วก็ คุณเวียนก็อย่าถือสากันเลยนะ เห็นกว่าความสงบสุขของฉันเถอะนะฉันขอนะคุณเวียนนะ